สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ก่อนไปดูดูตัวนี้ก่อน เอฟ ซี ที่ว่าอยากได้ มาคือนั่นแท้ยกขึ้นเอาเนาะ ที่ว่าอยากได้อยากได้นี้ ชัดไหมชัดไหม แคปแคปเอาเลยด้วยจ้ะ แคปเอาไว้ไปดูมันเข้าทั้งไทย ไทยลาวฮานอยเข้าหมดดิ ไทยลาวฮานอยเข้าหมด <laughs> ชัดไหมชัดไหม ไทยลาวฮานอยเข้าหมดแคปไว้ดูเลยจ้ะ คุณอะไรคุณสุราช
ทรงงาม
คุณสุราชทรงงาม ถ้ามาดูคลิปนี้แคปเอาไปเลยด้วยจ้ะ แคปเอาไปเลยแคปไปเลย ไม่อยากจะส่งไปให้ไม่รู้ว่าจะส่งทางไหน <laughs> เพราะฉะนั้นแคปเอาอย่างนี้แหละจ้า เพราะว่ามี เอฟ ซี อยากได้ก็เอาอย่างนี้แหละแคปไปดูแล้วค่อยไปขยายเองนะคะ แคปไปดูแล้วก็ขยายขยายถ้าเราจะจดไว้แล้วก็ขยายเอา นะคะ พอแล้วเนาะ แคปแล้วนะคะ แคปเอาแล้วไปขยายเอง แล้วไปขยายเองได้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าไม่งั้นก็จะเอาลงเลขลาวโน่นวันเสาร์โน่นถึงจะ จะเอาลงให้เพราะว่า วันศุกร์นี้เราลงไปแล้วเนาะ เป็นวันเสาร์ เป็นวันเสาร์ เป็นวันเสาร์อาทิตย์นู่นถึงจะลงให้ ถึงจะเอาให้แคปอีก ถ้ายังไม่ได้ มาดูกันเลย ล่างจับคู่ ประจำวันที่สิบหกทับแปดทับหกแปด อี พี ที่ห้า ห้าแล้วนะคะ เราจะ ใช้เยอะไหม มีแค่ล่างเนาะ มาย้อนดูที่เก้า เก้าสี่เก้า สองสี่หก ล่างไปที่เก้าหนึ่ง เราใช้แค่นี้เนาะ หมื่น หน่วยบน หน่วยบนนะคะ หน่วยบนสามครั้ง บวกสามคงที่ สิบบนสองครั้ง สิบล่างหนึ่งครั้ง หน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกเจ็ดคงที่ มันจะลงตัวไหม นี่นะคะ ก็คือ สามหกสิบแปด บวกสาม สี่สองเป็นแปด บวกเก้า บวกหนึ่ง บวกเจ็ด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง บวกหนึ่ง เป็นสอง เก้าสิบเจ็ดได้ห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก จับคู่กัน จับคู่ก็คือ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองห้า สองหก กินเนื้อที่เพื่อนแล้ว <laughs> เลขออกไปที่สองหก นะคะ ย้อนหลังถูกหมด เป็นเซียนที่ <laughs> เป็นเซียนเลขที่ถูกย้อนหลัง <laughs> เนาะ ไม่จะว่าบนอีก ต่อมาสุดท้าย สองหก เต็มเต็ม เลขที่ออกก็คือสอง สี่ ห้า สาม สอง สี่ สองหก เราใช้หน่วยบนสองครั้ง สามครั้ง บวกสามคงที่ หน่วยบนสองครั้ง หน่วยล่าง สิบล่าง หน่วยล่าง บวกเจ็ดคงที่นะคะ เอาสี่หาง ไม่ต้องเยอะเนาะ สี่หางถ้าจะเข้ามันก็เข้า ถ้ามันไม่เข้าก็คือผิด สี่สามสิบสอง บวกสาม เท่ากับห้า หก บวกหนึ่ง สี่สองเป็นแปด บวกสอง บวกหก บวกเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สี่สองเป็นแปด ห้าหก เอาผิดอันใดวะ สิบบน โอ้ เอาผิดอีกแล้ว <laughs> สองตัวนี้ไหม อืม สองสองเป็นสี่ มาแล้ว ถ้าไม่ผิดนี่ไม่ใช่ยายรุนแน่นอน ถ้าไม่ผิดไม่ใช่ยายรุนเนาะ ว่าแล้วว่าแล้ว แค่นี้รู้เรื่อง เก้าศูนย์ จับคู่ก็คือห้า ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเก้า หกศูนย์ เกือบกระดาษไม่พอเนาะ มาที่ห้าศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่ง แปดห้าสอง ล่างมาที่ห้าศูนย์ ก็คือหน่วยบน หนึ่งสองสาม บวกสามคงที่ สิบบน สองครั้ง หน่วยบน หน่วยสิบล่าง หน่วยล่าง ก็คือนี่แหละ นี่แหละที่มา สองสามเป็นหก หกบวกสาม ห้าได้ศูนย์ บวกห้า บวกศูนย์ อย่าลืมบวกเจ็ดนะคะ บวกเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง ได้สองสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าศูนย์ อันนี้บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ ไม่ได้บวกสอง จับคู่ก็คือ เก้าสอง เก้าสาม จะมาอีกศูนย์ไหมนี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม กันไว้บอกกันที่หนึ่งสอง หนึ่งสาม ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเอานะคะ เพราะหนึ่งสามมันไม่เคยออก ถ้ามันออกมันก็ออกสามหนึ่ง ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะ เก้าสอง ลองเก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม นี่ศูนย์มันออกแล้วมันจะมาอีกไหม จัดไปสองหาง เก้าสอง เก้าสาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม ชอบก็จัดไปนะคะ แคปไว้ลุ้น ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า